เรื่องเล่าในต่างแดนพาคุณผู้ชมไปพบกับความมหัศจรรย์ที่อุทยานแห่งชาติเลงซอยมาราเยงซิสนะคะ ตั้งอยู่ที่ตามแนวชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิลค่ะคุณผู้ชม อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด ตารางกิโลเมตรนะคะ มีแม่น้ำสามสาย สร้างพรมแดนตามธรรมชาติของอุทยานพร้อมกับแอ่งน้ำเซาโจเซ่ค่ะ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยานนั้นค่ะคุณผู้ชมจะประกอบไปด้วยเนินทรายชายฝั่งค่ะที่มีชั้นหินที่มีน้ำผ่านไม่ได้นะคะ อยู่ใต้เนินทรายแล้วก็หุบเขา ชั้นหินที่ซึมผ่านไม่ได้ทำให้เกิดเป็นแอ่งน้ำจืดตามธรรมชาติจากน้ำฝนนั่นเองนะคะ อุทยานแห่งชาตินี้ค่ะได้รับการยอมรับว่าเป็นทุ่งทรายที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ โดยเนินทรายเนี่ยมีความสูงตั้งแต่ สิบ จนถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ประมาณ สอง ใน สาม ของพื้นที่อุทยานนะคะ มีโอเอซิส สอง แห่งแยกจากกันซึ่งมีชื่อเรียกในภาษาถิ่นว่าเลสตานั่นเองนะคะ แสดงถึงป่าชายฝั่งที่มีลักษณะเฉพาะค่ะ ประกอบด้วยฐานทรายที่เป็นกรดแล้วก็ทราย แล้วก็มีการขาดสารอาหารจึงทำให้ ผลให้ต้นไม้ขนาดกลางแล้วก็ไม้พุ่มหลายชนิดเนี่ยจะต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายนี้นะคะ นอกจากโอเอซิสแล้วที่นี่ยังมีระบบนิเวศป่าชายเลนแล้วก็เนินทรายเป็นแหล่งที่อยู่สำคัญของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์สี่ชนิดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือนกช้อนหอยสีแดงนะคะ นากเขตร้อนนะคะ ออนซิลล่า แล้วก็พยูนอินเดียตะวันตกนะคะ แม้ว่าสวนแห่งนี้จะมีพืชพันธุ์ต่างๆเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสาม สายพันธุ์ แต่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของนกกว่า หนึ่งร้อยสิบ สายพันธุ์ที่ทำรังหรืออพยพผ่านอุทยานแห่งชาติ รวมถึงเป็นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลานกว่า สี่สิบสอง สายพันธุ์ด้วยนะคะ ไฮไลท์สำคัญของที่นี่แน่นอนคุณผู้ชมจะต้องเป็นเนินทรายนะคะ สีขาวบริสุทธิ์ที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็ลากูนน้ำจืดนะคะ ที่ไหลอยู่เป็นระยะรวมถึงสระน้ำสีฟ้าที่มีหลากหลายเฉดด้วยกันนะคะ แล้วก็ความเงียบสงบของที่นี่เนี่ยทำให้อุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะคุณผู้ชมมีความน่าสนใจน่าหลงใหล แล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวไม่แพ้กับน้ำตกอีกวาซูเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมถามว่าอุทยานแห่งชาตินี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ เขาอนุญาตให้เดินป่าได้นะคะ แล้วก็ว่ายน้ำที่นี่ได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็พายเรือแคนูขี่ม้าเล่นกระดานโต้คลื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่โปรดปรานก็คือการว่ายน้ำแล้วก็แช่น้ำเย็นๆภายหลังจากการเหน็ดเหนื่อยจากการปีนเขานั่นเองค่ะ